เลยมาพี่เลย
สวัสดีครับ พี่น้องอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ FC ช่องหนุ่มเอส เพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้อีแขกมาหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาปลา
กับทีมงานหยัง
กับทีมงานหนุ่มเมืองศาสตร์ครับ
อีสานบ้านแพง
อิสาน บ้านแพงครับ
มาแล้วมาแล้วได้แล้ว
ยัง
หนุ่มวัดไปตึกมาพันนี่ครับ สองแต้ม สี่แต้มแล้ว มามามา โอ้ย โอ้
เวียดเป็นถอดถุงไปหรอไอ้เวียด
เรียบร้อย
ปลาอะไร ปลาอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ
ครับ โอ้ย บ่ไปบ่ได้บ่พี่น้อง ป้อง
บ่ไปก็ได้ มื้อนี้พาหนุ่มเอสมาลงท่งครับ มื้อนี้มาหาปลาอยู่หนองพี้ละ
หนุ่มเอสในอีนี่แขก
แขกหลอด
มาครับ
พามากินข้าวท่งมื้อนี้ มื้อนี้ได้แล้วจักแต้มเฮา ห้าแต้มแล้ว มื้อนี้ทีมงานอิสาน บ้านแพงพี่น้อง อิสาน บ้านแพงมากับแขกหลอดหนุ่มเอส เพชรบ้านแพง มากินต้มปลา กินปิ้งปลาครับ อยู่ท่ง เบิ่งแล้วก็ฝาก มื้อนี้มาฝากช่องเนาะ
เคยได้ฟังเพลงนั้นปะ
เดี๋ยว
บ่ เพลงที่เขาร้องว่า โอ้
โอ้หยัง
โอ้ปลาเอ้ยปลา วาสนาของเจ้าปลาดำ โอ้ย
ไว้มีบ่แบบนี้
กาดำ โอ้ย ว่าไปสิเนี่ย
มื้อนี้มาเล่นครับอยู่ท่ง ก็เลยมาฝากช่องนำหนุ่มเอส เพชรบ้านแพง
ครับ
ฝากอีกหนึ่งช่องเด้อพี่น้องเด้อ ช่องอิสาน บ้านแพงครับ
ครับ
เป็นกำลังใจ ไอ้เขาเอิ้นว่าลูกในบ้านหลานในสวนเนาะ บ้านเดียวกัน ฝากอีกหนึ่งช่อง ก็เปิดช่องใหม่ครับพี่น้อง
สมพ่อ ผมสมพ่อแล้วฝาก ย้อมย้อมย้อม สมพ่อแล้วฝากช่องอยู่นี่มันหลายเทื่อแล้วนี่เนาะ อันกะลาสิจัดตั้งสองสุดท้ายจังได๋บ่ ว่าไปครับ ว่าไปสิ เอาว่าไปดัน
เอาครับผม นี่แหละครับ เอาความเป็นธรรมชาติ เอาความเป็นอีสาน เอาความเป็นท้องท่งไฮ่ท้องท่งนามาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้
อย่าเพิ่งเว้าไป
บ่
มาแต่หึง มาแต่สอนเด็กน้อยนักเรียนแต่หึง
มาแต่โดนแล้ว
บัดข่อยบ่เอาเด้ ข่อยเป็นครู ข่อยบ่เอา ข่อยขี้เกียจ
<laughs> เป็นหยัง เป็นภารโรงนี่
ข่อยบ่อยากดัง ข่อยขี้เกียจขี้มูก
<laughs> มื้อนี้ไปกับหนุ่มเอสมา ไปตีไก่ม่านบ่ ไปปั๊มไก่ตอนแรกว่ามันสิได้เนาะ
ครับ ครับ
บัดแท้ๆ ไก่เจ้าของแพ้พี่น้อง
เจ้า เจ้า
บ่ เจ้า ไก่เจ้าของสิแพ้ อันเล่นอยู่ อันเล่น 50,000 ไก่เจ้าของสิแพ้ ก็เลยโทรเอิ้นตำรวจมานี่
หาสร้างเรื่องเว้ย
โอ้ย พี่น้อง นี่แหละครับ เอาความเป็นธรรมชาติ เอาความเป็นท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ฝากน้อง
เอาฝาก สิฝากมือไว้นำอาจารย์ได้บ่เนี่ย
ครับผม
ฝากกล้องไว้นำอาจารย์
อีกหนึ่งช่องได้พี่น้อง อิสาน บ้านแพง
ครับ
ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่งฝากแยงให้นำกันในบ้าน
ครับ
ลูกในบ้านหลานในสวนบ้านเดียวกันนี่แหละครับ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งที่นี่ครับ
ครับ
เอาสวัสดีครับหนุ่มวัด พ่อพญาเป็นจังไดโอ้จักแต้มน่ะ ได้อีกแล้วสองแต้มแม่นบ่ แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอา ตึกแหครับมื้อนี้ ไปเอาปลามันตก ปลาตกปลาตกพี่น้องโอ้ย <laughs> โอ้
โอ้ยเด็กร้านนั่นน่ะ
เออ
ผมเห็นอยู่ผมบ่ออกกล้อง
ตัวนี้ลงน้ำ
มาแล้วครับครับผม สวัสดีครับแขกหลอดครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี
โอ้ สวัสดีสวีดัตเนาะ
ครับ
มื้อนี้เป็นจังไดเฮาแดดลมลมตก
ครับ
บ่มีแดดเนาะบรรยากาศดีดีมื้อนี้เฮามากินข้าวอยู่ทง
ครับ
เนาะ
ครับ
มากินนำกันสองช่องครับทีมงานอิสาน
ครับ ครับ
บ้านแพงครับไอ้หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงก็คือแขกหลอดนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แม่นได้อีหยังมานั่น
ฮะ บ่แม่นมาบ่จะสิบ่ได้จ้าง
เอาเดี๋ยวให้ข่อยถามเนี่ย
ครับ
อันนี้เจ้าแต่งชุดแบบใดแนวใดนี่คือแต่งมากสินี่
โอ้ย
ฮะ
แล้วสิอธิบายว่าไงเนาะ
แต่ง <laughs> คือใส่คือมันใส่ปิดเหมือนกระดุมมันเป็นจังได
อันนี้เขาเอิ้นชุดหมกฉี่
โอ้ชุดมกฉี่โอ้ยจังไดคือว่าชุดมกฉี่มันเป็นจังไดคือได้ว่าเอิ้นชุดมกฉี่
คันไปในตลาดต้องสิปวดแห้งแก่บ่ทันพี่น้อง
เอ อแจว่าท่านเป็นจังไดบัดนี้นี่
เว้ยฉี่ซะนี่เนาะ
<laughs> โอ้ยบอกไปตัวอีหลีบ่
หมกไปนี่แล้ว แน่นอน
แต่นี่บ่ทันได้ฉี่ใส่ด้วย
แม่นครับ
เออใครอยู่คันฉี่ใส่ก็อีกเอาลงน้ำเลยเอามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิมาลงน้ำมาเถอะ
ครับ
เอาไปไหม
ต้องถอดเสื้อเด้อ
โอ้เอาครับพี่น้อง เบิ่งนำกันเดี๋ยวพาไปติดตามเบิ่งกับอีกทางหนึ่งพี่น้องบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ยุทธงยุทธา พาพี่พาน้องเอาความเป็นธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ เขาถามว่าตอนแรกก็เริ่มสิตายแล้วมาเจอน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องเริ่มกลับเขียวขึ้นมาอีกที่หนึ่งแล้ว เอามาเบิ่งหนุ่มวัดนำกันครับผม
ปลาก็บ่ใช่น้ำเลยอาจารย์
หนุ่มวัดสิตึกแห อ้าโอ้ยมันสิได้บ่ล่ะเมียคำเว้าคือจะสิเอาสองเอาสามพุ่น ตึกแหก็บ่แตก
บ่แตกจังไดพูดอ่ะ
แม่งไผเราพี่น้อง เรียบตีนเลยเรียบตีนเลย
เก่งสองตัว แม่งเลยบ่
มาแล้วครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าไผ่ไง มาเบิ่งนำกันครับเป็นจังไดหนุ่มวัดไผ่ไงบอกว่าหั่นนี่
แม่นครับแม่น
อ๋อเอาไผ่เราต้นน่ะนะแม่นว่อน ฮะ ไผ่เราไผ่เรา เอาแม่ว้าย <laughs> คือพูดแบบสั้น <laughs> ว่ามันเป็นไผ่ป่ามันไผ่แฉกน่ะ <laughs> โอ้ยนึกว่าไผ่ป่า
งงงง
<laughs> ไผ่แฉกครับเออ
ไป
ว้ายว้ายว้ายก็เป็นเศร้าแหกกันคืนมันได้เอาขึ้นอยู่
สิห้าวอยู่ไป
สีห้าวอยู่สีห้าวอยู่ เอามาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง
พูดอ่ะโอ้ยไปสามหามเอ้ย
ฮะ
พูดอ่ะพูดอ่ะ
เบิ่งผลงานนำกันมื้อนี้
จาน
บรรยากาศดีๆครับ
บักเอ้นี่
แม่งพี่ๆเอาแม่แชกรถเอาแม่เอาแม่ไผ่เราพี่น้องไผ่เราไผ่เรา ไผ่เรา เอามาเบิ่งนำกัน ไผ่เรา
โอ้ย
มื้อนี้ไม่กินข้าวทงครับมื้อนี้
แขกบ่ข้างแขกบ่
บ่ได้ดอกอีตรงงุ้ม
นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่ด้านหน้านี่แม่คือสิบ่ได้
ได้แหไปแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
งูเมือง
ว่าไปสุกตัว โอ้ยไม่อยู่ก็บอกนะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ยไม่ <laughs> มันไผ่ใหม่บ่ดูนี่
ปลาตัวอยู่ต้องให้
เอาคืนดีๆนะไม่ไหม
โอ้โหตัวนึงไปแล้ว
ฟิตคอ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 
โอ้โห ผลงานฟิตคอครับเอาได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
พี่น้อง
พี่น้องได้ต้มแล้วมื้อนี้ ผลงานแฉกหลอดครับมื้อนี้ โอ้ยคันว่ามีแฉกก็บ่ได้เด้เนาะ คันว่ามีแฉกก็บ่ได้ โอ้ยอย่าเอามาปวดข้างเทิงลูกพี่ เอาปวดข้างเทิง เว้ยมันสิหลุดว่ะ
งูเลยไอ้เนี่ย
บ่ตึกเอาตึกเอา
เอาวะ
บ่ ตึกเอาตึกเอา มาขึ้นมาเอามาชมเบิ่งผลงานให้นี่อ๋อมันดังเลยโอ้ยปอบ โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
ดีอยู่ดอกอันหำนี่ทอดนิ้วก้อยมันก็เลยบ่เป็นตะเบิ่ง เออ
เบิ่งดากซะติ
เออเบิ่งแต่ดากเอาหำทอดนิ้วก้อยพี่น้องเอาผลงานครับมาแล้วจับมา
บ่ได้ล่ะ
โอ้ยซ้ำแขนเนาะ เอาเปิดใส่เลยหำเอาใส่เลย เอาใส่เลย
ดูกันดูกัน
นี่ครับผลงานเนาะ เอาห้วยมันสิขาดเด้แหข่อย
ขาดรถวิ่งนะข่อย
บ่
เอาไหมดู
<laughs>
เฮ้ยพอดีได้แขกไปสิ ของไม่ดิ
ปลดดีๆนะแขก
โอ้ยของไม่สิเป็นหยังครับบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นแหข่อยเนาะ
ห้วยบอกคือแมวกัดเป็ดแท้เดี๋ยวนี้
หยังอ่ะ
แหข่อยเด้อดิ
แมวกัดเป็ดเป็นหยัง
ฮะแมวกัดเป็ดเหรอบอกคือเจ้านี่เหรอ
งูสิ
เออ เอาเดี๋ยวให้ผมถามนะ
ครับก็ต้องให้กันเลย
อันตั้งแต่ไปล่ำมานี่ แม่นอาบน้ำมันเถื่อไป
รู้หาหมู
หรือว่าอันคนสะอันจิตใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้บ่
อันจะอาบความอื้อเดียว
<laughs>
เข้าแก่เลย เข้าแก่เลย
เอา ห้าวแล้ว บอกมันแล้ว
ปิดเลย
ห้าวแล้ว ห้าวแล้วพี่น้อง ลากแล้ว ลากแล้ว ลากแล้วก็งุ้มเอาขึ้นเทิงรถ หนุ่มวัด เลียบตีนบัดทีนี่
เฮาจ่อนลูกมันมาซื่อนี่ก่อน เฮาจะงุ้มนี่ มาดึง มาดึงลูกมันนางสิ
โอ้ย ดึงเฮ็ดหยัง เอามื
อดึงโลด ดึงโลด ดึงมา มันไกล มันไกล งุ้มบ่ได้
เอามือดึงมาพุ้น
ก็ดึงมาไงวะ
แม่งมาแล้วพี่น้อง อีกหนึ่งช่อง มื้อนี้มาหากินนำกันครับ สองช่อง ทีมงานอิสาน บ้านแพง
ไปเลย
บ้านเดียวกันนี่ล่ะ กับหนุ่มเอส เพชรบ้านแพงครับ แขกหลอด ม่วนๆ นำกันมื้อนี้ ค้างหม้อต้มไว้แล้วล่ะ มื้อนี้สิต้ม
นี่ตัวนึง
ปลานิลกับปิ้งปลากับตำบักหุ่ง เอาแนวกินบ้านๆ มาฝากพี่ฝากน้องนี่แหละครับ มื้อนี้กินอยู่ท่งเนาะ บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิประมาณเดือนใดก็เดือน 8 บ่ หื้อเดือนนี้
บ่
เดือน 12 ตัว
ไม่ โอ้ แขกหลอด อันลงน้ำจังซี่ก็ถือว่าอันอาบน้ำไปในโตเลยบ่ เสร็จเลยเนาะ
โอ้ย ปลาแม่พูดอะ ไปอีกแล้วตัวนึง โอ้ย
อ้าว มาแล้วครับ ผลงาน หนึ่งแต้ม บ่ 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 เอานั่นโลด ปล่อยไว้ดีกว่า สองแต้มแม่นบ่แขกหลอด
บ่ได้ บ่อิ่มกัน
โอ้ย ไม่กินหลายปานใด สองแต้ม สองแต้ม ปลานิลเอาขึ้น ดึกให้มันเลยปลานิล เอาหำมาเอา นี่ครับ หนึ่งแต้ม รอบนี้ เอาลากไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ตึกบ่ได้ก็เลยสิลากเอาพะนะ ตึกบ่ได้ก็เลยสิลากเอา
ยกขึ้นลูก ยกแขนขึ้นลูก เดี๋ยวปลาตัวนี้
เออ ปลาขาวตะเพียนคืออยู่ เอา เรามาชมผลงานนำกันครับ
เอาหัวแจพุ่นเลย เจ้าวางไล่ลง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศดีๆ ครับผม อยู่ท่ง ไล่ตุ้มเอาข้าวแจนั่นล่น นั่นละ เอาถ่วมมาเลย
เดี๋ยวเข้ามา
ติดล้อรถบ่อน
ถอดเกิบดีกว่า ได้เกิบใครในมันก็นี่
เอา เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ หนึ่งตัว ได้บ่แขก ปลานิลบ่อน เอา เบิ่งนำกันพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ครับ อยู่ท่ง มื้อนี้แขกหลอด เทิงได้ปลาค่อ เทิงได้ปลานิล ขาวตะเพียนก็ได้
บดเปื้อนเลย
เบิ่งใกล้ๆ นำกันครับ
เอาปลาปักกันคือเป็นซั่น โอ้ ปล่อย
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย
อีหยัง
ปลา
ปลาใส่ ผู้ใดโยนมา บ่ ปลาหยัง
ปลาเนี่ยบ่
โอ้ย บ่ได้ก็ปลาค่ออยู่งามมากก็ได้ ฮะ ปลาค่อน้อย เอาขึ้นเทิงฝั่งเลย โยนให้ไอ้จอมพุ้นล่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย แม่นจังได๋เดี๋ยวนี้ อื้ออาแถมเป็นจังได๋
พ่อสุภาษิตเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าจั่งได๋
จับปลาสองมือพะนะ
<laughs> เอาไปหยังคือบ่ คือห้ามจับสองมือ โอ้ ได้อีกแล้วบ่ แม่ง หมานคักแขกหลอด โอ้ มันหมานนำแขกตัวเนาะมื้อนี้เนาะ เอาโยกขึ้นเทิงคุณแม่
เปิดให้พูด เปิดให้พูด
เอามันหมานนำกันครับ
เปิดให้แม่ เปิด
ช่วยบอกคอไหม
โชว์นะ บ่ปลาค่อน้อยไหม เออ
โอ้โห
โอ้ย เปลี่ยนแห
บ่ขาดจับว่ะ
บ่เรื่องโชว์ โชว์ได้
ปลายังลูกพี่
ฟิตแยง
ฟิตแยง โอ้ ฟิตแยง ได้ ได้ ได้
เฮ้ย ปลาค่อ
ได้ โอ้ ปอบเลย ปลาค่อเลย เอา
ร้อยตาย
ว่ายไปเฮ็ดหยังแขกหลอด นอนเฮ็ดหยังอ่ะ โอ้
จับปลามือเปล่า
ลูกพี่ จับปลาค่อน้อยไหมผมเนี่ย ไหม ปลาค่อน้อยไหม
เย็น
หอย ครับพี่น้อง
ปลามือเปล่าไม่ได้ ผมก็ยอมครับ
แบบใดจับปลามือเปล่า แม่ง ปลายังอ่ะ อุ้ย
ต้ม ต้ม
สลิดต้องย่างแม่นบ่
เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า
ปลาสลิดพี่น้อง
โอ้ย เหยียบห่วงทาง
แขกหลอด มีอีกบ่เดี๋ยวนี้ จับปลามือเปล่า จับปลาสองมือแต่มันบ่เจ้า เอา ครับผม รอชมผลงาน หำ ไปเล่นทางคุณ รอชมผลงานนำกันครับพี่น้อง เอาหนุ่มวัดสิห้าวดอกนี่ ดึก โอ้ย บ่แตก
โอ้โห
บ่แตก บ่แตก เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง อยู่ทุ่งเนาะ มื้อนี้เอาความเป็นธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องของทุ่งไฮ่ทุ่งนา เอาธรรมชาติ เอาความเป็นอีสานมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นอีกหนึ่งช่องครับผม ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานอิสาน บ้านแพง ก็มาหาอยู่หากินอยู่ทุ่งเนี่ยครับ คลิปก็เป็นเกี่ยวกับการหาอยู่หากินกับคลิปอาหารครับผม ฝากน้องช่องน้องใหม่ อีกหนึ่งช่องเนาะ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง ช่องอิสาน บ้านแพง มื้อนี้มาฝากช่องกับหนุ่มเอส เพชรบ้านแพงนำเพิ่น ทีมงานไปเบิ่งไก่มานำกัน มื้อนี้ไปปั๊มไก่ ไก่จาว ไก่หนุ่มเอสนี่แหละครับ เอาไปแล้วหนุ่มวัดกูล่ะ ตัวบักใหญ่เลย ผลงาน
นี่เดี๋ยวมองนี้
เอา รอชมผลงานสิได้บ่มื้อนี้
โอ้ย มองนี้น้ำเบี้ย มองนี้น้ำ มองนี้น้ำ นี่เด้ มองนี้ก็มี โอ้ มองนั้นไม่เห็นหรอก
เป็นจั่งใด เป็นตาคือบ่
โอ้ย ไปแล้ว เฮ้ย สาไปเลยวะ โอ้ย
โอ้ ครับผม ฟ้าว ฟ้าว อ่ะ มาเบิ่งกันนำกันใกล้ๆ พี่น้อง คลิปนี้ หาอยู่หากินอยู่ทุ่งครับ แตกบ่น้อ เนาะ หนุ่มวัดเนาะ เออ แบบนี้คืออยู่บัดที่นี่ อ้าว มาเลยบัดที่นี่ ปลาขาวตะเพียน เป็นตาคือบ่เดี๋ยวนี้หนุ่มวัด
บ่ต่ำปะ
บ่ต่ำบ่หยังเลยบ่
โตเลย
อ๋อ บ่ตรงบ่ต่ำหยังเลย บ่ตึกบ่ตักเด้อ เอา โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ พอละ เอาปล่อยโลดปลาอันนั้น โชว์ โชว์แหน่ โชว์แหน่ โอ้ย คุณล่ะพี่น้อง เอาครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งช่วงกินยำนำกันเด้อพี่น้อง นี่ก็ข้างหม้อต้มเนาะนี่เนาะ หม้อต้มครับผม บรรยากาศดีๆ อยู่ทุ่งนาพี้ละ หม้อต้ม อันนี้คั่วปลานิลกับปลาข่อ สิต้มปลาขาวตะเพียน สิไว้ถ้าย่างครับผม
ไปหน้าไปหน้าปลาไม่ต้อง
เอาใส่หม้อต้มแล้วพี่น้อง ปลาข่อปลานิลเนาะ เรียบร้อย ข้างหม้อเรียบร้อย พี่น้องครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่
เบิ่งเอาพี่น้อง
ฮะ
ให้คนผู้ใดอยากเบิ่งเอา
ผู้ใดอยากก็เบิ่งเอานะ เสียกหลอดว่า เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะ มาหาอยู่หากินกับทีมงานอิสาน บ้านแพง มื้อนี้มากับแขกหลอดครับผม ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ ช่องอิสาน บ้านแพงครับผม เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากเข้าไปเบิ่งไปแยง ฝากกดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอิสาน บ้านแพงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานมาสองช่อง ฝากพี่ฝากน้องเอาความเป็นธรรมชาติ เอาความเป็นอีสาน มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินข้าวนำกันครับผม อีกคลิปหนึ่ง เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อยู่ดีสำบาย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ